สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Nest 2 Evolution สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือรีวิวอาชีพ Guardian คลาสสองนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าในเกม Dragon Nest สอง มีคลาสอาชีพค่อนข้างเยอะมากๆครับ จริงๆเนี่ยมันมีคลาสสามด้วยนะ และแบ่งออกเป็นอีกสองอาชีพด้วยกันครับ แต่ว่าผมเลือกจะทำแยกคลาสไปเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนั่นเอง ทางนี้เนี่ยชื่อคลาสอาชีพนะครับอาจจะไม่ตรงกับของ Global ที่จะเปิดนี้นะครับ โดยผมเนี่ยจะอ้างอิงจากเวอร์ชัน พี ซี เป็นหลักแล้วกันนะ หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Dragon Nest สอง Evolution ในวันเปิดจริง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทกว่า สองล้านบาท ในวันเปิดจริงทางร้านพี่จอนจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูกแน่นอน นอกจากนี้นะครับ ร้านพี่จอนยังเติมเกมมือถืออื่นๆได้อีกด้วย อย่าลืมไปเติมกับพี่จอนกันนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ สาม ช่องทางที่เพจ ไลน์ เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าสกิลของอาชีพ Guardian นะครับ โดยผมจะแบ่งสกิลแบบนี้นะครับ หนึ่งเลยจะมีประเภทสกิลโจมตีนะครับ มี สิบ สกิลด้วยกัน สอง จะมีประเภท buff นะครับ มี หนึ่ง สกิลด้วยกัน สาม ประเภท passive นะครับ จะมีอยู่ ห้า สกิลด้วยกัน และ สี่ นะครับ ประเภท ulti จะมีอยู่ สอง สกิลด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะขอเริ่มที่สกิลนะครับ ประเภทโจมตีก่อนเลยละกัน สกิลที่หนึ่งนะครับ ยั่วยุ สกิลนี้นะครับจะยั่วยุศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเป็นรูปพัดนะครับ และได้รับ buff ลดความเสียหาย เริ่มต้นที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบ วินาที cooldown สกิลนี้นะครับจะอยู่ที่ แปด วินาทีนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ เรื่องเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ผมจะอ้างอิงจากเลเวลสกิลปัจจุบันที่ผมได้อัพไปนะครับ สกิลสอง ทุบพื้นโจมตีด้วยการทุบพื้นนะครับ สร้างคลื่นกระแทก โจมตีศัตรูรอบๆ ทำให้ติดสถานะกระเด็นถอยหลัง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสถานะเดียวกับลอยไหมนะครับ สกิลนี้นะครับ cooldown จะอยู่ที่ สิบสอง วินาที สกิลที่สามนะครับ เกราะแตก ฟาดกระบองใส่ศัตรูด้านหน้า ทำให้ศัตรูติดสถานะเกราะแตกนะครับ เพิ่มความเสียหายทางกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายทางเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลานะครับคือ แปด วินาที cooldown สกิลนี้นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาที สกิลที่สี่นะครับ พุ่งชนยกโล่และพุ่งโจมตีไปข้างหน้า ทำ damage กับศัตรู และลดความเสียหายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะใช้สกิลนี้นะครับ cooldown สกิลเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาที สกิลที่ห้า โล่สะท้อน สกิลนี้นะครับจะเสกโล่ทองนะครับ ป้องกันตัวเอง และสะท้อนความเสียหายถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบห้า วินาที Cooldown skill นะครับจะอยู่ที่ สามสิบ วินาที skill ที่ หก นะครับไม้กางเขน อัญเชิญไม้กางเขนยักษ์โจมตีศัตรูนะครับ skill นี้จะเป็นแบบ damage เนาะ cooldown skill อยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับต่อไป skill ที่ เจ็ด นะครับค้อนแสง skill นี้นะครับจะยิงค้อนแสงนะครับหกอันรอบตัวนะไปและกลับนะครับโดน damage สองรอบ cooldown skill ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ ต่อไป skill ที่ แปด นะครับข่มขู่ skill นี้นะครับจะโจมตีด้วยคลื่นแสงนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะล้ม cooldown skill ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับต่อไป skill ที่ เก้า นะครับช็อตไฟฟ้า skill นี้นะครับจะทำการช็อตไฟฟ้านะครับใส่ศัตรูด้านหน้านั่นเองครับเป็นประเภท damage เนาะ cooldown skill ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ skill ที่ สิบ นะครับกระโดดโจมตี skill นี้นะครับจะกระโดดโจมตีศัตรูด้วยสายฟ้านะครับเป็นประเภท damage เช่นเดียวกันนะครับ cooldown skill อยู่ที่ สี่สิบ วินาทีนะครับต่อไปเป็น skill buff นะครับ skill นี้มีชื่อว่าโล่เหล็กนะครับสำหรับ buff โล่เหล็กนะครับจะเป็นการไล่ออร่าศักดิ์สิทธิ์นะครับลดความเสียหายทางกายภาพถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายเวทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลานะครับก็คือ สิบห้า วินาทีต่อไปนะครับเป็นประเภท passive บ้างนะครับ passive ที่หนึ่งนะครับเสริมแกร่งสายฟ้าสำหรับ passive นี้นะครับจะเพิ่มความเสียหายสายฟ้านะครับอีก หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองต่อไป passive ที่สองนะครับเสริม combo ศักดิ์สิทธิ์สำหรับ passive นี้นะครับจะเพิ่มความเสียหายจาก combo นะครับอีก หนึ่งจุดห้า เท่าครับต่อไป passive ที่สามนะครับ damage พิเศษหากเรากด dash นะครับเราจะสามารถกดท่านี้โจมตีได้นะครับ cooldown skill ที่ ห้า วินาทีต่อไป passive ที่สี่นะครับค้อนเทพเมื่อเราสร้างความเสียหายกับศัตรูนะครับมีโอกาสที่เราจะกด skill นี้ได้นะครับ cooldown skill ที่ สาม วินาที ต่อไป passive ที่ห้านะครับเหล็กกล้าเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายทางกายภาพและเวทถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไป skill ulti ที่หนึ่งนะครับนั่นคือค้อนทรอสำหรับ ulti นี้นะครับจะเรียกค้อนสายฟ้านะครับอันใหญ่เบิ่มเลยนะโจมตีถึงสามครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็โจมตีกว้างมากๆเรียกได้ว่าเกือบทั้ง map เลยเท่าที่เห็นนะครับและเรานะครับจะได้ buff นะครับลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า วินาทีด้วยนะครับและระหว่างใช้ skill ulti นี้นะครับก็จะต้านสถานะพวกควบคุมด้วยนะครับ cooldown skill นะครับอยู่ที่ หกสิบ วินาที ต่อไป skill ulti ที่สองนะครับอวตารศักดิ์สิทธิ์ skill ulti นี้นะครับจะเป็น buff ออร่าใส่ตัวเองนะครับสร้างความเสียหายกับศัตรูรอบๆเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และอมตะถึง แปด วินาทีนะครับเอาละครับเพื่อนๆผลสรุปโดยรวมจากที่ผมได้ลองเล่นมาจนถึงเลเวล สี่สิบ นะครับจุดเด่นที่เห็นได้ชัดที่สุดในอาชีพ Guardian นี่คือความอึดถึกทนเลือดเยอะมากๆครับแถมมีสะท้อนด้วยตัว skill เนี้ยมีรูปแบบ เอ โอ อี พอสมควรครับอาจจะไม่ได้กว้างเท่ากับ mage นะแต่ก็พอจะมี ซี ซี บ้างนะครับแล้วก็ตัว skill นะครับสามารถวน loop combo ได้ดีครับไม่ติดขัดเลยก็ว่าได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะจากที่ผมได้ลองเล่นนะครับในส่วนของคลาสสามนะครับจะแบ่งอีกสองคลาสอาชีพนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น Paladin นะครับส่วนทางด้านขวาจะเป็น Crusader นะครับสำหรับคลาสสามนะครับไว้รอติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากเห็นรีวิวอาชีพไหนนะครับคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาคุณผู้ชมที่รักไปก่อนนะครับจุ๊บจ้า